โอ้ยดูบอลเยอะนะครับอาจารย์ก็เลยมา ข้ามไปแล้ว
ว่าเราออกขวาได้ครับ กดหน้าไว้อยู่นะไม่ได้ดูผลงาน
เฮ้ย ตกน้ำ
ปุ๊บอยู่
โอ้ยต่ำ ลูกสั้นไป
โอ้ยจานหน้าแอบไป
เฮ้ย
เอ้าเหรอ
อันนี้นับกี่ที นับสองทีเหรอ
ปากได้ไหม
ไอ้เหี้ยวิ่งตามไม้เลยอ่ะ
วิ่งตามไม้
นับยังเอาแล้วคนละสอง นับยังไงเนี่ย
เยอะเกิน
นิดเดียวนิดเดียว
ตีทีเดียวโดนไม้สองครั้งอ่ะ เจ๊เอาให้ มันกิฟอยู่แล้วแบงค์
มีอาจารย์อยู่ข้างหลังเรานี่หว่าคนหนึ่งเนี่ย
ข้ามไปข้ามมาหลาย
ใครมา
ใครอ่ะ
ของได้จอมป่ะ
ไปข้าม
เขาไม่จอมาเนี่ย
ของได้จอมนายเราตั้งแล้ว งั้นเราพัดก่อนเลยเราตั้งแล้วอ่ะ เราพัดก่อน ไอ้จอมนายหนูตั้งลุงแล้วเนี่ยตาหนูพัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เลยได้เลยไม่เป็นไร
พี่จอมพัด
ไม่ขวางนะคะ
เจ็ดเนาะ ผ้าอ่อน เจ็ดสองพัด
น้ำหนักดีมาก
มาที่ตาเราแล้วเราไปก่อน
หน้าใส่กางเกงในสีแดง
ว่าอยู่จะไปหาซื้อแบบรูปลายหัวใจ
ลายการ์ตูนอะไรเงี้ย
สองข้าง
ยืนสอง
เอาไว้ใส่เฉพาะตีกอล์ฟนะ
ไม่ดูอะไรดูนายอย่างเดียว
double แล้ว
เปิดข้างขวา
นี่นะครับ
นั่นเลยเราทางขึ้น
ตรงนี้แฮนดิแคป1นะครับท่านผู้ชม แฮนดิแคป
หนึ่งเองเหรอ
เบา
เบา
โอ้ยปล่อยผิดเอง
อย่าดีนะ
ของจริงอ่ะของอร่อยเนี่ยป้าไม่ชอบเลยกับแก้ม
โอ้พี่เต่า
เหลือน้อยเหรอ
พี่เต่าผู้นำว่ะ
ติดคอ
ลูกพี่
อันนึง
เดี๋ยวก่อนนะจ้าโหอร่อยเนาะเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้
แคบหมู
ต้องบริการที่
เยี่ยมตกน้ำ
มึงจะหลงทีมึงก็ลีลาเนาะ
เล่นเสียวเล่นเสียวหน่อยนึง
อะฮะอะไรนะ
แปด
แปด
ตกน้ำด้วย
อ๋อ
เนี่ยเสียแบงค์ตกน้ำรับไปอีกก่อน
เท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่ครับหก หกไหม
หกอ๋อชนหก
ชนครับ
นี่เนี่ยไหนชนหน่อยดิชน
ช
นนี่โอเค
ไปจอมพลปอแล้วเหรอครับ
นี่โหต้องไปจอมปอแล้วนะครับ
สนามปราบเซียน โอ้สนามพี่เต่า
พี่เต่าเป็นไงครับพี่เต่า
สนามพี่เต่าไม่ได้
วันนี้ครับ
ก็ดีครับผม
มือมาสุดยอดเลย
ก่อนหน้านี้ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อ วันสุดท้ายต้องตีให้ดี
นี่โอเคครับเยี่ยมครับ